ชาวเน็ตเดือด ประกาศแฮชแท็กแบนดี้นิติพงษ์หลังแจ้งจับ ม หนึ่งหนึ่งสอง แกนนำราษฎร จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ดี้นิติพงษ์ ห่อนาค และทีมงาน สชอ เดินทางไปยื่นหนังสือการกระทำผิดทางคอมพิวเตอร์ต่อพลตำรวจโทอนันต์ นานาสมบัติ ผบก.ปอท ให้ดำเนินคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กับผู้ที่หมิ่น จาบจ้วงใส่ร้ายในหลวง พระราชินี ซึ่งคนแรกที่มีการแจ้งดำเนินคดีคือ รุ้ง ปนัสยา หลังจากมีการรายงานข่าวออกไปบนโลกโซเชียลก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนาแน่น ซึ่งแน่นอนว่าก็มีทางที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวทวิตเตอร์ได้ร่วมกันแห่ติดแฮชแท็ก แฮชแท็กแบนดี้นิติพงษ์ประกาศไม่สนับสนุนทุกผลงานไม่ว่าจะไปออกรายการหรือผลงานเพลง โดยเชิญชวนเลิกฟังเพลงที่แต่งโดยดี้นิติพงษ์ ห่อนาค ช่วยกันง่ายๆ เลิกฟังเลิกคลิก เล่นเพลงเหล่านี้ ในทุกๆแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นศิลปินคนไหน เพราะคนแต่งเนื้อร้องให้ค่ายลิขสิทธิ์โฆษณา แฮชแท็ก ดี้นิติพงษ์ แบน ดาราปรสิต ม๊อบ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกา บ๊ายบายไดโนเสาร์